สายลมกรุ่นกลิ่นเครื่องเทศและดอกลีลาวดีพัดโชยจากตลาดน้ำดำเนินสะดวก แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องกระทบผืนน้ำระยิบระยับ เรือไม้เล็กๆ บรรทุกผลไม้แปลกตา แล่นเฉียดกิ่งก้านของต้นไม้ใหญ่ กลิ่นหอมหวานของขนมครก และเสียงทุ้มต่ำของการต่อรองราคาสร้างบรรยากาศที่แสนคุ้นเคย ทันใดนั้น ท้องฟ้าเหนือตลาดที่เคยเป็นสีครามสดใสก็บิดเบือน แสงสีเขียวมรกตเจิดจ้าปรากฏขึ้น พร้อมเสียงคำรามต่ำๆ ราวกับพายุหมุนที่กำลังก่อตัวกลางลำคลอง ฝูงเป็ดที่กำลังหาอาหารต่างตกใจกระพือปีกบินหนีอย่างโกลาหล มังกี้ดีลูฟี่ในเสื้อกั๊กสีแดงสด กระโดดข้ามจากเรือลำหนึ่งมายังอีกฝั่งอย่างรวดเร็ว ใบหน้าเปื้อนยิ้มตามปกติ แต่ดวงตาคู่คมจับจ้องไปยังจุดกำเนิดของปรากฏการณ์นั้นอย่างไม่วางตา โอ้โห อะไรเนี่ย ดูเหมือนการผจญภัยใหม่กำลังเริ่มแล้วสินะ ร่างกายของเขาบิดตัวยืดหยุ่นคล้ายกัมมา ยืนตระหง่านอยู่บนแผงขายของที่ระลึกอย่างไม่เกรงใจ ดูน่าตื่นเต้นกว่าการหาเนื้อย่างตั้งเยอะ ซันจิที่กำลังจัดเตรียมเมนูข้าวผัดกุ้งตำรับโบราณถึงกับคิ้วกระตุก ดวงตาเปลี่ยนเป็นรูปหัวใจเล็กๆ มองไปยังตลาดที่เต็มไปด้วยหญิงสาวไทยที่กำลังหันมามองเหตุการณ์ประหลาด ก่อนจะกลับมาเป็นความหงุดหงิด ลูฟี่ อย่าไปเหยียบร้านค้าของชาวบ้านนะ เดี๋ยวจะโดนคุณป้าแม่ค้าทุบด้วยเขียง ปรากฏการณ์สีเขียวมรกตหยุดลง เผยให้เห็นร่างของเด็กหนุ่มผมเขียวที่กำลังกุมศีรษะด้วยความสับสน มิโดริยะ อิซึคุ หรือเดกุ ยืนอยู่กลางตลาดน้ำ ภาพความงดงามของวัดวาอารามโบราณที่สะท้อนในผิวน้ำสร้างความตกตะลึงกับเขา ที่นี่ ที่ไหนกันครับ เขาพึมพำ เสียงของเขาเต็มไปด้วยความกังวล มือข้างหนึ่งกำแน่นด้วยความเคยชิน เมื่อมองเห็นฝูงชนที่กำลังจ้องมองเครื่องแบบฮีโร่ของเขาด้วยความประหลาดใจ เดกุรู้สึกถึงแรงกดดันที่คุ้นเคย แต่บรรยากาศรอบตัวกลับแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง กลิ่นเครื่องเทศที่เข้มข้น และความชื้นที่หนักอึ้งในอากาศ บ่งบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ในญี่ปุ่นอีกต่อไปแล้ว ออไหม ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย นามิที่กำลังพยายามทำความเข้าใจแผนที่โบราณของเกาะแห่งหนึ่งในเส้นทางเดินเรือ ต้องสะดุดเมื่อเห็นตัวเลขพิกัดที่ผิดเพี้ยนไปอย่างมาก เธอมองไปยังลูฟี่ที่กำลังทำท่าทางตื่นเต้นกับความผิดปกติที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้า ลูฟี่ หยุดทำตัวน่ารำคาญได้แล้ว เรากำลังหลงทางในมิติอื่นหรือเปล่าเนี่ย นี่มันไม่ใช่สภาพอากาศที่ฉันคำนวณได้เลย โรโรโนอาโซโลที่กำลังนั่งพิงเสาอยู่ใกล้ๆ แม้จะดูไม่สนใจ แต่สายตาของเขาก็จับจ้องไปยังเงาของอาคารไม้โบราณ ที่คล้ายกับรูปแบบการป้องกันทางทหาร เขาจ้องมองไปยังหางเสือของเรือลำหนึ่งที่ทำจากไม้แกะสลักอย่างประณีต ไม่ว่าที่ไหน ถ้ามีคนแข็งแกร่งพอที่จะต่อกรด้วย ก็ถือว่าไม่เลวนัก เดกุสังเกตเห็นกลุ่มคนแปลกๆ ที่แต่งกายเหมือนโจรสลัด และชายหนุ่มผมสีเขียวอีกคนที่มีดาบสามเล่ม เขารู้สึกได้ถึงพลังงานที่แปลกประหลาดแต่ทรงพลัง ความรู้สึกถึงอัตลักษณ์ที่แตกต่างจากที่เขาเคยรู้จักแผ่ซ่านออกมา ออลไมท์เคยสอนเขาเสมอว่าฮีโร่ที่ดีต้องสามารถประเมินสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว และที่นี่ก็ดูอันตรายพอๆกับการปะทะกับ villain ระดับสูง การที่เขาปรากฏตัวกลางตลาดที่ผู้คนพลุกพล่าน ย่อมหมายถึงความเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายต่อพลเมืองสูงมาก ผมต้องขอโทษสำหรับความโกลาหลที่เกิดขึ้นครับ เดกุกล่าวด้วยน้ำเสียงที่แสดงถึงความจริงใจอย่างที่สุด เขาโค้งคำนับอย่างสุภาพตามแบบฉบับที่เขาเคยเห็นจากชาวญี่ปุ่นที่นี่ ซึ่งต่างจากการปฏิบัติที่เคยชินของเขาในสังคมฮีโร่ ผมไม่ได้ตั้งใจจะรบกวน แต่นี่คือที่ไหนครับ ลูฟี่หัวเราะเสียงดัง ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ต้องขอโทษหรอกนะ นายดูแปลกดี นายมาจากที่ไหนกันแน่ พลังของนายก็ดูเท่ดีนะ นายใช้มันทำอะไรได้บ้างล่ะ คำถามตรงไปตรงมาของลูฟี่อึ้งไปเล็กน้อย เขายังไม่เคยเจอใครที่ตื่นเต้นกับการปรากฏตัวอย่างกระทันหันขนาดนี้มาก่อน โดยปกติแล้วผู้คนจะหวาดกลัวหรือตกใจมากกว่า ผมชื่อมิโดริยะอิซึคุครับ ผมเป็นนักเรียนฝึกหัดฮีโร่จาก UA ผมใช้พลังที่เรียกว่า One for All ครับ มันคือพลังที่ต้องส่งต่อกันมา ขณะที่เดกุกำลังอธิบายอย่างประหม่า ใบหน้าของอุซปก็เปลี่ยนเป็นสีซีดเผือด เขามองไปยังกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางที่กำลังประเมินสถานการณ์ จากนั้นก็มองไปยังเดกุ ฮีโร่ พลังส่งต่อ นี่มันพวกนักรบจากต่างโลกหรือเปล่าเนี่ย โซโลซัง พวกเขาดูน่ากลัวกว่าพวกทหารเรือซะอีกนะ ซันจิเดินเข้ามาพร้อมจานเล็กๆ ที่วางด้วยข้าวเหนียวมะม่วงสุกหอมกรุ่น ไม่ต้องตื่นเต้นไปหรอกเจ้าหนูฮีโร่ เขายื่นจานนั้นให้เดกุ กินซะก่อนสิ การต่อสู้มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ท้องต้องอิ่มก่อนเสมอ นี่คือความลับของการผจญภัยนะ เดกุรับจานมาด้วยความประหลาดใจ เขาไม่เคยคิดว่าการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่รู้จักควรเริ่มต้นด้วยการแบ่งปันอาหาร ความเมตตาที่เรียบง่ายนี้ทำให้ความตึงเครียดในตัวเขาลดลงไปได้ แต่ความสงสัยยังคงอยู่ เขากำลังรู้สึกเหมือนอยู่ในมังงะที่เขาเคยอ่านเมื่อตอนเด็ก แต่คราวนี้เขากลับกลายเป็นตัวละครเสียเอง ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นจากฝั่งตรงข้ามของตลาดน้ำ วัตถุสีดำขนาดใหญ่รูปทรงคล้ายปลาวาฬยักษ์ที่ทำจากเศษเหล็กและพลังงานมืด พุ่งทะลุหลังคาโรงเรือนเล็กๆ จนแหลกละเล่ มันคือหุ่นยนต์สังหารที่ถูกส่งมาจากมิติที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง พลังงานมืดของมันดูคล้ายกับพลังงานอัตลักษณ์ที่บิดเบือนและชั่วร้าย พวกมันตามมา เดกูตวาด พลังของวันฟอร์ออลเริ่มไหลเวียนในร่างกายทันที ผมต้องจัดการมันก่อนที่มันจะทำร้ายใคร ลูฟี่ผิวปากยังตื่นเต้น ในที่สุดก็ได้สู้สักที ฮ่าฮ่า เจ้าปลาวาฬเหล็กนี่ดูไม่น่าอร่อยเลย แต่ก็ต้องจัดการสินะ เขาพุ่งตัวออกไปก่อนใครเพื่อน ร่างกายยืดออกเป็นกันแฟรงพุ่งเข้าชนปลาวาฬเหล็กอย่างเต็มแรง เสียงประทะดังสนั่นหวั่นไหว จนวัดเก่าแก่ที่อยู่ไกลออกไปถึงกับสั่นสะเทือน เดกุเห็นการโจมตีที่ทรงพลังนั้นก็ตระหนักได้ว่า พลังของโจรสลัดคนนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เขาไม่สามารถประเมินระดับความแข็งแกร่งที่แท้จริงของลูฟี่ได้เลย ผมจะช่วยสนับสนุนจากด้านหลังครับ เดกุเร่งใช้สแมชในระดับต่ำเพื่อสร้างคลื่นกระแทกผลักดันเศษซากอาคารที่กำลังจะตกลงใส่ชาวบ้านที่ตื่นตระหนก ความสามารถในการประเมินสถานการณ์และปกป้องผู้อื่นของเขากลับมาทำงานเต็มที่ แม้จะอยู่ต่างโลกเขาก็ยังคงเป็นฮีโร่ โซโล่กระโดดขึ้นไปบนยอดหลังคาสูงสุดของตลาด เขาถีบดาบเล่มที่สองออกมาอย่างรวดเร็ว ดาบสามเล่มสไตล์สองดาบสองดาบกลางอากาศ เขากระโจนลงมาท่ามกลางกลุ่มควันและแรงกระแทก รังสียามดาบของเขาตัดผ่านลำตัวของหุ่นยนต์เหล็กที่ลูฟี่ยังคงยึดเกาะอยู่ได้อย่างเฉียบขาด คลื่นดาบที่คมกริบนั้นดูเหมือนจะมีความสามารถในการแยกส่วนพลังงานมืดที่ห่อหุ้มหุ่นยนต์นั้นออกจากกัน ซันจิใช้เท้าเตะอย่างรวดเร็ว สร้างวงจรความร้อนเพื่อป้องกันไม่ให้เศษเหล็กหลอมละลายร่วงลงมาปะทะกับชาวบ้านที่หนีตาย เดกุเห็นการทำงานประสานกันอย่างเป็นธรรมชาติ เขารู้สึกได้ถึงมิตรภาพที่แข็งแกร่งซึ่งเป็นแกนกลางของกลุ่มนี้ มันเป็นพลังที่เขาเองก็พยายามสร้างขึ้น ผ่านการรับรองจากเพื่อนร่วมชั้นที่ UA แม้พลังของเขาจะเป็นพลังที่ส่งต่อ แต่พลังของพวกเขาดูเหมือนจะมาจากความไว้วางใจที่สั่งสมมานานแสนนาน พลังที่ยิ่งใหญ่ของพวกคุณไม่ใช่พลังกาย แต่เป็นความผูกพันสินะครับ เดกูตะโกน เขาตัดสินใจใช้พลังทั้งหมดที่มี One for All 100% Full Cow ร่างกายของเขาถูกห่อหุ้มด้วยพลังงานสีเขียวสว่างจ้า เขากระโดดข้ามหัวซันจิ และใช้กำปั้นที่เต็มด้วยพลังงานอัดเข้าที่ส่วนหัวของปลาวาฬเหล็กโดยตรง การโจมตีที่รวมกับแรงระเบิดจากลูฟี่ และคมดาบของโซโล่ทำให้หุ่นยนต์นั้นสลายตัวกลายเป็นฝุ่นผงสีดำที่หายไปในสายลม เมื่อฝุ่นจางลง ความเงียบก็เข้าผกตลาดน้ำอีกครั้ง ชาวบ้านที่ซ่อนตัวอยู่เริ่มโผล่ออกมามองด้วยความทึ่งปนหวาดระแวง ลูฟี่หัวเราะเสียงดังและตบหลังเดกุอย่างแรงจนเกือบทำให้เขาทรุด สุดยอดไปเลยเจ้าฮีโร่หนุ่ม นายแข็งแกร่งกว่าที่คิดฮะ นายเป็นเพื่อนใหม่ของเราได้เลยนะ ซันจิยิ้มอย่างอ่อนโยน ดูเหมือนเราจะรอดแล้วนะเจ้าหนูฮีโร่ หวังว่าเราจะได้กินอาหารอร่อยด้วยกันมากกว่าการต่อสู้นะ เดกุยืนนิ่ง เขาสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านมาจากกลุ่มโจรสลัดตรงหน้า ความแตกต่างทางวัฒนธรรมและพลังอำนาจ ดูเหมือนจะถูกเชื่อมด้วยความเข้าใจ เขาโค้งคำนับอีกครั้งอย่างสุดซึ้ง ขอบคุณมากครับทุกคน เขารู้ว่าการเดินทางของเขากับกลุ่มหมวกฟางเพิ่งเริ่มต้นขึ้น การผจญภัยในดินแดนที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของวัฒนธรรมไทยนี้ จะต้องสอนบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับมิตรภาพและพลังที่แท้จริงให้กับทั้งสองจักรวาลอย่างแน่นอน ผมรู้สึกเหมือนได้เห็นถึงอีกด้านหนึ่งของความกล้าหาญแล้วครับ เขาคิดในใจ ในขณะที่แสงตะวันยามเช้าเริ่มทอประกายบนผืนน้ำอีกครั้ง สัญญาณของการผจญภัยครั้งใหม่ที่คาดไม่ถึงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง